เอาสิ YG นี่แน่จริงนะคะ เหมือนผลงานการรายงานนะคะ ไตรมาสสุดท้ายจะออกมาแล้วค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะพูดยังไงบ้างนะ รวมไปถึงว่า blackpink เนี่ยต่อสัญญาหรือเปล่า หลายคนบอกว่าให้ดูจากการรายงานไตรมาสนี่แหละ เพราะว่ามันก็จะต้องมีบอกเนอะว่าจะดำเนินงานยังไงต่อไป รายได้มาจากตรงไหนยังไงนะคะ ต้องบอกทั้งหมดเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจค่ะ ล่าสุดวันนี้ประกาศออกมาแล้ว เดี๋ยวแอดค่อยๆเล่าให้ฟังนะ YG ก็ได้บอกในรายงานไตรมาสนะคะว่าสัญญาผูกขาดกับศิลปินค่ะ แม้ขนาดถึงตอนนี้ก็แล้วแต่นะคะ บอกว่ายังอยู่ระหว่างเจรจาอยู่จ้าเพื่อจะต่อสัญญานะคะ แล้วก็เดี๋ยวผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะประกาศภายหลังค่ะ หลังจากที่ตัดสินใจกันได้เรียบร้อยแล้วนะ แรงมากจริงๆนะคะ ประชุมกันยังไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว ยังไม่ออกจากห้องประชุมนะคะ กินนอนกันอยู่ในนั้นเลยนะคะแหมก็ต้องแซวกันอย่างนี้แหละนะคะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะคะ ที่ทาง บี พี เนี่ยหมดสัญญากับทางค่าย แล้วก็ไม่ออกมาประกาศสักทีว่าจะยังไงต่อ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะคะ blackpink เนี่ยเดบิวต์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหม ก็ต้องมีการเจรจาต่ออายุสัญญากับทาง Y ก่อนที่จะครบสัญญาพิเศษ เจ็ด ปีนะคะ ซึ่งก็จริงๆหมดอายุในช่วงเดียวกันนะ แต่คนละปีเนาะ ก็ต้องหมดตั้งแต่เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยยังเงียบกริบอยู่เลยเนาะแล้วก็รวมไปถึงก่อนหน้านี้ก็มีการบอกออกมาเหมือนกันว่า เอ๊ะ น่าจะต่อสำหรับสมาชิกบางคน และบางคนก็ตัดสินใจไม่อยู่ต่อนะคะ แล้วก็มีข่าวลือต่างๆนานาว่าบางส่วนเนี่ยจะออกไปตั้งเอเจนซี่ของตัวเองด้วย ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะ โดยเฉพาะน้องลิสของเราตอนนี้นะ มีสัญญาณออกมาหลายอย่างนะคะ เพราะว่าสองลิสของเราค่ะ จะจับมือจูงกันออกมาเลยหรือเปล่า เพราะว่าพี่อลิสนะคะ ก็ลงในข้อมูลของตัวเองแล้วนะ ในโปรไฟล์ว่าตอนนี้ได้ออกจากทาง YG เป็นอันเสร็จสิ้นเสร็จสมบูรณ์ใดๆแล้วนะทุกคน แล้วก็คือเพิ่งจะออกเลยทีเดียวนะคะ ก็มันก็จะเป็นตรงช่วงเวลาที่จะต้องมีการจะต่อสัญญาไม่ต่อสัญญานี่แหละ คราวนี้ก็เป็นไปได้หรือเปล่าที่น้องลิสจะจูงพี่ลิสไปด้วยกันนะคะ ก็เรียกว่าเอามาช่วยดูแลงานของตัวเองต่อไปในอนาคตนะ เพราะว่าพี่อลิสเนี่ยเขาจะดูแลแผนกอินเตอร์อยู่แล้ว ก็คืองานของน้องในสาขาต่างประเทศอะไรแบบนี้ ก็เลยล่าสุดออกแน่แล้ว อันนี้ชัดเจนนะคะ ก็เลยเป็นไปได้ว่า อ้าวสองลิสเขาจะไปโกอินเตอร์ด้วยกันต่อไปนะ มีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียวนะคะ เชื่อว่าหนทางของลาลิสาสู่ดวงดาวยังไม่จบแค่นี้นะคะ น้องไปต่อได้อีกแน่นอน เพราะว่าอย่างที่หลายแบรนด์หรูเนาะก็ออกมาส่งสัญญาณบางอย่างว่าพร้อมจะเดินหน้าต่อไปกับน้องอย่างแน่นอน แล้วก็ออกมาปกป้องน้องต่างๆ ด้วยวิธีการของเขาแล้วนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เรื่องที่น่าสนใจมากๆก็คือตอนนี้เซลีนก็บุกในทุกจุดมากจริงๆนะ นอกจากจะพบเจอที่ของเรานะในเมืองไทยใช่ไหมทุกคน ตอนนี้ก็บุกไปเต็มฮาราจูกุเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นบอร์ดใหญ่ๆแบบนี้เลย ส่วนน้องลิสเองก็ประกาศสักดาแล้วนะจ๊ะว่าไปต่ออย่างแน่นอน แต่คนที่ต้องเป็นกังวลก็น่าจะเป็นวายนี่แหละค่ะ ที่ยังกล้าๆกลัวๆไม่กล้าแถลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนายทุนเอ่ยหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยจะหนีนะตลาดวายกันไปหมดนะคะ ก็ต้องลุ้นเอาใจช่วยดูนะคะว่าค่ายใหญ่สังกัดใหญ่อย่าง YG เนี่ยซึ่งก็เป็นหนึ่งในทัพ เคป๊อป ของเกาหลีเนี่ยจะเอายังไงต่อกับชีวิตตอนนี้นะคะทุกคนอ่ะตอนนี้แอดไปละเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ